สวัสดี FC แฟนคลับของยอดมวยโลก channel boxing นะครับวันนี้หยิบมาให้ไลฟ์ไฟมันของนภาเกียรติวันชัยนะครับ ต่อยป้องกันตำแหน่งแชมป์รุ่นสตรอเวท 105 ปอนด์ของ WBC นะครับไอ้จิ๋วของเราเจอกันเมื่อปี 2532 กับฮิโรกิ อิโอกะนะเป็นคู่ปรับเก่า ที่เคย แพ้ แล้วก็เสมอกับนภาเกียรติวันชัยมานะไฟแรกเสมอแบบน่าชนะไฟสองก็นภาไปแย่งแชมป์มาคือชนะคะแนน ครั้งนี้เป็นครั้งที่ 2 ของนภาเกียรติวันชัยนะครับที่ป้องกันตำแหน่งแชมป์ กับคู่ปรับตลอดกาลก็คือฮิโรกิ อิโอกะ นะคาใจนี่ตัดมานะตอนนี้ก็แตกกันนภานี่แตกที่หัวคิ้วด้านซ้ายนะอิโอกะนี่ก็ จมูกแตกไปแล้วนะครับนี่นะไอ้นาตีเนี่ยเขาเรียกว่าไอ้นาตีฮิโรกิ อิโอกะ ปี 232 นะครับมวยคู่นี้เจอกันนี่ตัดมาที่ยก ที่ได้ลุ้นกันเลยนะครับท่านผู้ชมนภาเกียรติวันชัยนี่กางเกงสีชมพู อิโอกะก็สูงยาวกางเกงสีเข้มๆน้ำเงินเข้มเลยนะ นี่ นภาเกียรติวันชัยหรือว่าไอ้จิ๋วของเรานะครับแหม top form นี่ใครๆก็กินแกยาก เจอกันที่ประเทศญี่ปุ่นนะไฟนี้เป็นไฟที่ 3 ที่ทั้งคู่เจอกันนะครับนภาก็เสมอ 1 ก็ชนะ 2 ไปรวมไฟนี้ด้วย ไฟนี้นภาเป็นแชมป์นะครับเนี่ยอิโอกะก็จะเอาแชมป์ไง พี่เลี้ยงกระตุ้นเลยนะอิโอกะ นี่ ดูมันของไอ้จิ๋วกันนะครับว่าแม่ออกซ้ายแล้วออกฮุกขวาตามนี่ฮุกขวานะฮุกขวาอย่างนี้นะนี่เลือดกำเดานี่ทะลักเลย หมัดฮุกขวาสั้นๆนะออกซ้ายแล้วก็ฮุกขวาตามนี่นะฮุกขวาตวัดด้วยหมัดฮุกขวาของ นภานะครับ ถือว่าเป็นเวทธรรมชาติเลยนะรูปร่างดียืนมวยนี่ก็มั่นคงนะต่อยสากล6 ครั้งก็ได้แชมป์เลยนะครับ นี่เป็นมวยสร้างมวยของบิ๊กอึ่งนะสะสมภพศรีสมวงศ์นี่กำลังเดินหาที่ทิ้งซิงซ้ายไปนะครับแล้วก็ จะออกซ้ายแล้วก็ออกฮุกขวาตามนะนภาเกียรติวันชัยนะครับ ทิ้งซ้ายเป็นมวยซ้ายนะออกซ้ายแล้วก็ฮุกขวาตามนี่กระแทกยับขวาแลกกันไป ก็ยังเป็นฝ่ายเดินหากระแทกยับกระแทกยับไป2ทีของนภาและขยับขยับ นะครับจังหวะ หาจังหวะออกหมัดเนี่ยแล้วก็ตวัดด้วยฮุกขวาไป อิโอกะนี่แก้หมัดนี้ไม่ตกจริงๆนะครับนี่ออกขวาของอิโอกะไปทีหนึ่ง ขวาของอิโอกะก็เข้านะครับ นี่ขวาของอิโอกะก็เข้านภาก็ยัง คุมเชิงอยู่นี่เนี่ยบวกด้วยหมัดซ้ายแล้วตวัดด้วยฮุกขวาเนี่ยนะหมัดนี้หมัดเด็ดเลยหมัดฮุกขวาของนภาเนี่ยออกซ้ายแล้วก็ฮุกขวาตามนะฮะถือว่าเป็นทีเด็ดเลยนะครับนี่ฮุกขวาทีหนึ่ง โอ้ยอิโอกะนี่ถอยรูดเลยนะ รูดได้โดนแล้วนะครับอิโอกะก็โดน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 นะนี่โดนนภา ไล่บี้เข้าไป นะนี่ทิ้งซ้ายไปทีหนึ่ง เป็นมวยซ้ายนะครับนภาเกียรติวันชัยไว้จิ๋วโอ้ยเนี่ยนะหมัดฮุกขวาแล้วก็ตามด้วยซ้ายที เนี่ยถือว่าทำได้ดีนะฮะนี่หมัด ฮุกตัดลำตัวไปทีหมัดงัดตัดลำตัวไปทีหนึ่งเนี่ยหมัดขวากันของนภากระแทก นะตอนนี้ โอ้ยเนี่ยนะหมัดฮุกขวานะครับทำให้สะอึกไปได้เหมือนกันนี่กระแทกยับขวาไปโอ้ยเลือดกำเดาทะลักเลยอิโอกะ เลือดกำเดาแดงเถือกเลยนะครับ นภาก็โยกหลบไปก็ทิ้งซ้ายมานะ ทิ้งซ้ายแล้วก็ฮุกขวาเนี่ยนะโอ้ยจังหวะออกหมัดอย่างนี้ได้ผลเลยนะครับ ในยกนี้นะ นี่ต่อยนะทิ้งซ้ายแล้วก็ขวาตามนะซ้ายก็ขวาตามซ้ายก็ขวาตามอย่างนี้เลย ของนภาเกียรติวันชัย นะแชมป์สตรอเวทนะครับนี่เจอกันไฟที่3นะของทั้งคู่นะครับนี่ดูจังหวะภาพช้านะออกซ้ายแล้วก็ฮุกขวาตามของนภาที่สวยงามจริง นะนี่นะโอ้ยเขาเต็ม จมูกเลยนะเลือดกำเดาดีทะลักเลยนะเจอหมัด ดักด้วยหมัดฮุกขวาของนภาเกียรติวันชัยเข้าไปนะครับเนี่ย ขึ้นมาเลยนะครับยกนี้นะ ดูนะฮะจับตาดูยกนี้นะครับนภาเกียรติวันชัยนี่จะทำยังไงกับฮิโรกิอิโอกะดี อิโอกะก็ออกโอ้ยเนี่ยบวกเลยนะบวกด้วยหมัดซ้ายเลยนะเข้าจังหวะคลุกวงใน นภาก็บวกด้วยหมัดซ้ายเลย อิโอกะก็ยังขยับขยับทิ้งขวาไปทีหนึ่งนะนภาก็ออกซ้ายแล้วก็ฮุกขวาตาม นะ จังหวะสวยๆสักทีนะนภาเกียรติวันชัย แชมป์โลกคนที่ 13 ของเมืองไทยเลยนะครับนี่ได้แชมป์ต่างแดนนะ นี่ได้แชมป์จากคนนี้แหละนะครับ นี่ โอ้ยเนี่ยนะจังหวะหมัดฮุกขวาแล้วก็ออกซ้ายตามฮุกขวาตามนะถึงกับถลาติดเชือกเลย นะผวาออกมาเลยนะครับโอ้ยโดนขวาโดนซ้ายโดนซ้ายโดนขวาอีกนะอิโอกะโดนซ้ายโอ้ยสุดเลย กรรมการต้องนับนะครับนี่นภาเนี่ยมั่นอกมั่นใจเลย นะอ้าวสู้ต่อกรรมการนับแล้วนะนับแล้วนะอ๋อกระตุ้นแล้วนะ เอายังไงนภาเดินเข้าหาเลยนะทิ้งซ้ายไปผวาไป นะซ้ายเต็มๆขวาโอ้ยกรรมการโบกมือเลยนะไม่ไหวนะพี่เลี้ยง อิโอกะต้องกระโดดขึ้นเวทีนะพักอกเลยเอาเรื่องเลยนะโอ้ยทีมงานบอกแม่ไม่ยอมโอ้ยนภาบอกฉุนเลยนะ <laughs> ฝ่ายของอิโอกะบอกแค้นใจเจอสามไฟ นะเสมอ1แพ้2เลยนะครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับคลิปหน้าเจอกันใหม่สวัสดีครับ